โอ้โห fifty birthday นะคะอุ้ย
โอ้นี่นี่นี่
Nice. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนพี่ด้าไทยแลนด์ตะลุย ยู เค นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เรามีงาน Birthday Party นะคะ fifty Birthday Party นะคะของน้องแป้นนะคะ วันนี้พี่ดาก็ได้มีโอกาสมางาน Birthday นะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ สาวไทยมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ทรีมนะคะทรีมเอ่อ เอ่อลายดอกนะคะ ลายดอกทุกคนต้องใส่ลายดอกนะคะ สาวไทยต้องใส่ลายดอกหมดเลยนะคะ ถ้าไม่ใส่ลายดอกนะคะเขาก็จะไม่ให้เข้างานนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูเอ่อบรรยากาศข้างในแล้วบรรยากาศรวมๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ จัดเลยค่ะ
โอ้เห็นสามคน
เออ
สวัสดีค่ะ
เอาเข้ามาสิ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เรามา
เข้ามา
อ้า
birthday นะคะ fifty birthday นะคะ
เออ yeah
ทางนู้นก็จะถ่ายรูปเรานะ เราก็จะถ่ายวิดีโอนะคะเพื่อนๆนะคะ
หมวกบัง อืม
อันนี้น้องก๊อฟนะคะสาวเพชรบูรณ์นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาวเพชรบูรณ์น้ำอ่า
มะขามหวาน
มะขามหวานเมืองคนรวยจังหวัดคนรวยนั่นเองนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่รานีนะคะ พี่ใหญ่ของฟิลิสโตนะคะ
พี่ใหญ่ โตค่ะจากหนองบัวลำพู
ไม่ ไม่อยากบอกนะว่าพี่พี่รานีอายุเท่าไหร่เพราะว่าคนจะไม่เชื่อนะคะ
อีกหกเดือนจะหกสิบแปด
หกสิบแปดโอ้ my god พี่น้องเอ้ย
หกสิบแปด in January
นะคะ พี่น้องเอ้ยหกสิบแปดนะคะ โอ้จะเจ็ดสิบแล้วตัวนี้
ใช่
อันนี้พี่กรณ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่กรณ์อันนี้พี่กรณ์จากจังหวัดไหนฮะ
น้องใหม่ จังหวัดเชียงรายค่ะ
อ๋อโอ้ยสาวเหนือนะคะ
เชียงรายสาวเหนือ
พี่กรณ์สาวเหนือนะคะ
สาวเหนือเจ้า
ไม่รู้เลยว่าพี่กรณ์เหนือนะคะ โอ้นะคะ วันนี้พี่ดาก็มา
เออคนเมืองกับเจ้า
birthday party ของน้องแป้นนะคะ เจ้าภาพสวยมากๆเลยทั้งสวยทั้งน่ารักนะคะ เดี๋ยวในนี้เอ่อ
จ้า
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ใช่ ตอนนี้เราก็นั่งเฮฮาปาร์ตี้ก่อนรอเพื่อนๆมานะคะ relax relax นะคะ
เออ แป้นตักสิพี่จะได้ตัก ตักเป็นพิธีก่อน
แล้วก็เดี๋ยวก็เราเจอกันนะคะ เดี๋ยวไง พี่ดาเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมมาให้ดูนะคะ ว่าสาวไทยนะคะ จะสวยแค่ไหนมาเจอเอ่อดอกลายดอกนะคะ วันนี้เจ้าภาพบอกว่าถ้าไม่ใส่ลายดอกไม่ให้เข้างานนะคะ โอ้โห
ดอกอะไรนี่ดอกอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้อันอันนี้ไม่รู้ค่ะพี่แต่ว่าชอบสีเขียว
อันโน้นน่ะดอกทอง <laughs> สีเหลืองอ่ะ
โอเคใช่ไหมคะ
สีเหลืองอ่ะ
โอเคนะคะน้องก้องหัวอะไรคะ
อันนี้ดอกอะไร
อ่า อันนี้ดอกดอกบาน
ดอกบานเย็น อันนั้นดอกอะไรดอกงิ้วไม่ใช่
ไม่รู้ นะคะ ดอกอะไรไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่าสวยนะคะ
เราไม่รู้
วันนี้มั่นใจนะคะอ่อนออกจากบ้านเราสวยนะคะ
ที่ดอกอะไรเนี่ย
ดูนมเนมก็ออกมาด้วยนะคะ
ที่ดอกอะไรดอกไข่ปลา
น้องก็สวยนะเราอืม
ค่ะ
แต่หนูสวยกว่าไปแล้ว
สงสัยจะสวยกว่าใช่ไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ทุกใครคะ
Happy birthday, happy birthday.
มากัน
Happy birthday to
อุ้ยยังไม่
แป้น เฮ้ยทำ
จอยเราไว้ตรงนี้
โอ้ย
โอ้ ย
เจ๊มาลมแรงแม่เดี๋ยวคุณพี่
สวยไหมคะ
เป็นคนเดียว
คุณทานไหมคะ
มันทานในสิ่งที่ดี อันนี้เจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพมาแล้ว
อันนี้เจ้าภาพนะคะอันนี้เจ้าภาพพี่แป้น
วันนี้พี่ดา
สวัสดีค่
fiftieth
ต้อง
ะ
birthday
พี่ดาต้องให้เกียรติเจ้าภาพนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องสวย แล้วก็ต้องรวยด้วยวันนี้
อ๋อใช่ค่ะ ห้ามสวยเกินหน้าค่ะ
อืม ต้องสวยเกินหน้านะคะ เจ้าภาพอ่ะ เดี๋ยวเราให้เจ้าภาพเดิมสักสองดิ้งสามดิ้งแล้วเจ้าภาพก็จะโอเคละ
ไม่ ใช่ ใช่จ้ะเดี๋ยวเจ้าภาพดื่ม drink สอง drink แล้วเจ้าภาพก็จะไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วค่ะ ภาพก็จะเหวี่ยงแล้วค่ะ
เวียงแล้วใช่ไหม
อาหาร
อ่า
อาหารอร่อยมากค่ะเจ้าภาพอาหารอร่อยน้ำพริก
ค่ะ อร่อยไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
น้ำพริก
น้อง
ค่ะขอบคุณ
อร่อย
น้องแป้นขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะหนูทำน้ำ
มากๆค่ะอร่อย
สวย
พริกน้ำพริกทำเองค่ะ
น้ำพริกอร่อยพี่แป้น
เหรอ
อ่า
น้ำพริกอร่อย
อืม
ใช่
ค่ะ ขอให้รวยขอให้เฮงนะคุณพี่นะ ค่ะมันหมานค่ะ
love love ค่ะ love love เราไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
อันนี้น้องอ้อยทำ
อันนี้น้อยค่ะ
รู้แล้วชมแล้ว
อ่าทำแล้ว
แซ่บแซ่บ
พี่เลยบอกว่าอ้อยทำพี่กินตีนไก่ก่อน
ลาบก็อร่อย <laughs> ลาบก็อร่อยพี่แป้น
เนี่ย
จ๋า
ก่อนที่จะเวียงชิมผัดไทยก่อนนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
ได้
ไปชิมก่อน
มีอะไรมีคนช่วยชิมแล้วนี่
คำ
ค่ะ
ไง
สองคำ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกิน
อร่อยอร่อยค่ะ
วันนี้เรามีทั้งชาวต่างชาตินะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยเรานะคะ เพื่อนเพื่อนคนไทยเราก็ประมาณยี่สิบกว่าคนได้นะ เพราะว่าเรายังเรายังเรายังไม่กล้ามากเท่าไหร่นะคะ คือเขากลัวเราเราก็กลัวเขาฝรั่งก็กลัวเรานะคะ เราก็กลัวฝรั่งนะคะ คือต่างคนต่างกลัวกันนะพี่น้องเอ้ย คือถึงแม้ว่าจะฉีดสองเข็มแล้วนะ แต่ก็ยังกลัวกันอยู่นะ มันมันมันน่ากลัวอยู่นะพี่น้อง
ได้อันตราย
เนาะพี่กรณ์ว่าไหม
อืมได้
แต่ก่อนพี่หลอนนะนะพี่แบบ
อืม
หลอนไหมคือเราหยุด
ร้อน
อืมอืม
เราหยุดมานานเราหลอนเลยนะอืม
ค่ะ ร้อนค่ะ
คุณลุงยิ่งระวังตัวไปไหนมาไหนตอนนั้น
ยากนะพี่เวลาเอากลับออกมาข้างนอกแล้วค่ะหลังจากเก็บตัวนะพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เหมือนว่า สำหรับพี่นะความรู้สึกพี่เอง
ค่ะ
พี่ฉีดสองเข็มแล้ว พี่มีความรู้สึกว่ามีภูมิมีภูมิตัวเองอะ
เรามีเรามีภูมิแล้ว ค่ะเรามีภูมิแล้ว
ถ้าเกิดไปเจอคนที่นั่นมา เราก็ยังอาจจะอาจจะไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะ
เรายังมีภูมิ ค่ะ
ยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยคิดเข้าข้างตัวเองนะ
ค่ะ
อืมแต่อย่างนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะมาอยู่กลาง
มัน open air เนาะคุณพี่ใช่ค่ะ
อืม
เพื่อนๆนะคะที่มางานร่วมงาน ห้าสิบ ปี
โอ้โห
วันเกิด ห้าสิบเอ่อทุกคนได้ได้แต่ไม่เหมือนกัน
สีม่วงสวยมากๆเลยนะคะ โอ
แล้วแต่ดวง้ใครดวงมันจับแล้วห้ามเลือกด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ไหมขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นขวัญเล็กๆน้อยๆจะมีน้อยบ้างมากบ้างแล้วแต่แล้วแต่เราโอเคเป็นสิ่งเป็นแบบ
โอ้ยน่ารักจังเลย แล้วแต่นะแล้วแต่ดวงนะคะ
คืออยากให้อะค่ะ อยากให้เพื่อนๆ เพราะว่าเออมาสนุกกันแล้วเนาะก็เลย
อืม น่ารักจังเลยไม่เคย ไม่เคยเจอปาร์ตี้แบบนี้นะแป้นจริงๆแล้วไปมีแต่แบบว่านั่น
รอคะแบบ โอเค ปกติก็คือมันก็จะมีนะแต่จริงๆก็อยากจะติดนะห้าสิบห้าสิบแต่ว่า เนี่ยนะคะเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากนะคะเจ้าภาพน่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ
จะเล็กจะน้อยก็เรื่องไปค่ะขอบคุณนะคะ
Enjoy นะ
ถ้าถ้าเผื่อว่า
สาวๆว่าไงบ้าง Say hello แล้ว everyone Happy birthday ที่น้องแป้นนะคะ เย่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 โอ้โห สาวไทย
ตรงนี้ไว้ก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะคะ
อันนี้ไง
เจ้าภาพสวยมากดูอะไรเจ้าภาพนะคะ โอ้โห แดดก็ดีนะคะ เอ้ยคนนี้นะคะ เอ้ายกมือหน่อยยกมือหน่อยเจ้าภาพ เอ้ยนี่ห้าสิบนะคะ พี่น้องไม่น่าเชื่อเลยนะคะ โอ้โห
ภาพไม่มีเลย
อันนี้น้องปุ๊กนะคะ ใส่ชุดนอนนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็จะนอนแล้วค่ะ
เดี๋ยวระวังผู้ชายเห็นหอยนะน้องปุ๊กอ่ะน้องน้องจอยนะคะ น้องจอย น้องอ้อย น้องปุ๊กเอ้ยน้องออฟนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ น้องน้องกุ้งนะคะ น้องกุ้งมืดอีกแล้วน้องกุ้งมืด <laughs> เจ้าภาพนะคะ น้องแป้น พี่จอยนะคะ พี่ใหญ่ของเรา น้องปุ๊กใส่ชุดนอนมาแต่เซ็กซี่นะคะ
มามาแป๊บเดียวจะไปนอนแล้ว
แล้วก็พี่พี่ลานีพี่ลานีนั่งเฝ้านะคะ นั่งเฝ้านะคะ โอ้โหบัวนี่มัน
บังหน้าหมดเลย
โอ้สนุกสนุกนะคะ วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพคนงามโอ้ยตายตายลงมาแล้วลงมาแล้วพี่น้องโอ้ยนะฮะ